ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับและก็จะได้ส่งผมนะครับไปสู่ หนึ่งพัน Subscribe ได้สักทีนะครับถ้าเพื่อนๆกดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมานะครับผมเปิดเหมือนเดิมนะครับผม ไอ ดี ทางบ้านนะครับผมของเกม 7 บาปเนาะนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่สองนะครับผมซึ่ง ไอ ดี แรกนะครับผมลงไปแล้วนะครับเมื่อวานเนาะนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมทำตัว ไอ ขึ้นให้นะครับผม ไอ ดี นั้นดวงดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ ดี ที่สองนะครับจะเป็นยังไงนะครับจะเกลือหรือว่าจะดวงดีเหมือนกันกับ ไอ ดี แรกนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับตัดภาพไปที่ stream การเปิดกาชากันเลยครับผมพร้อมแล้วผมเอาอันนี้ขึ้นดีกว่าซองจินอูครับไปครับ ดวงไปหมดแล้วใจเย็น อย่าเพิ่งไปหมดดิอ่าสคริปต์แดงอย่างนี้ แฝงล่างสอง โหกระเด็นครับ พี่ไม่เช็คตัวหรอครับว่าไอดีอ๋ออ่าเดี๋ยวผมค่อยเช็คที่หลังเนาะเพราะว่าเอาของขอเอาหนึ่งการันตีก่อนเนาะนะครับว่าผลประกอบการมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับเผื่อตัวข้างตู้มันออกนะครับผมเราจะได้รู้ ถ้าเกิดไม่ได้เหมือน ไอ ดี แรกผมขอโทษตอนตรงนี้เลยนะครับ ไอ ดี แรกใครอยากรู้ก็ ถามคนในไลฟ์ดูครับว่าเป็นยังไง มีลุงไหมมีลุงไหม อ้าวลุงเฉย ตัวที่สามครับ และ โอเคครับผมก็ เป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีก็เอาเป็นตัวประสานเนาะนะครับ ไปครับ ผมว่าหนึ่งการันตีได้ครบพอนะอ่าครับผมประมาณนั้นผมถึงบอกว่าขอหนึ่งการันตีก่อนเนาะ ไอ ดี นี้ก็เริ่มแรกก็ฝืดเหมือนกันกับ ไอ ดี ที่แล้วนะครับ มาดูกันว่าหลังจาก การันตีสามร้อยแล้วจะเป็นยังไง ไปครับ สคริปต์แดง แฝงล่างสองว่ะ อุ้ยรับได้อยู่ มาครับผม โอ้โห ดึงลงสีฟ้า อ่ะ ถ้าเกิดว่ารอบนี้ยังไม่ได้ขอรีก่อนครั้งหนึ่งนะครับผม แต่คลิปแดงอีกแล้ว แปลงร่างสามครับ ท้องฟ้ามืด <coughs> ยัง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 ไม่แอคดีกว่า ยังไม่แอคดีกว่า อุ้ยขอบคุณครับสำหรับโดเนท อุ้ย
ออกดีแบบนี้ต้องให้ค่ากดเลย
โอ้ขอบคุณครับสำหรับห้าสิบบาทพี่ครับผมมีงบหนึ่งพันเติมอะไรดีครับ ไอดีใหม่ อ่ะผมลืมดูแล้วเท่าไหร่ เติมแพ็ครายเดือนละสัปดาห์ครับ คุ้มคุ้มที่สุดครับ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะลืมดูเลย เฮ้ย โอ้โห เป็นตัวที่ผมอยากได้มาก อ่าหลุดเลทสองตัวแล้วนะ ไปครับ กิ่งไม้อย่างนี้ เฮ้ยแต่เขาออกดีแบบกว่าไอดีที่แล้วนะ ไอดีที่แล้วช่วงแรกไม่ออกเลย ขอรีก่อนครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ มามามาหน่อยมาหน่อย collab สักตัวหนึ่ง เฮ้ยดวงไปกับไอดีเมื่อกี้จริงๆดิ โอ้โห มาครับ ค่อยๆกดไป ก็ได้เอสดาสองตัวนะครับ ขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับผม รอลุ้นเอา แต่ นั่นนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับ ไอดีนี้รู้สึกว่าออก ออกอ่าเร็วกว่า ไอดีเมื่อกี้นะครับ เสียดายตัวนี้ไม่มีเสียนเออจริง เขาน่าจะเอาเข้ามาเพิ่มแล้วแต่เอาจริงมันมาตู้ที่แล้วแล้วเนาะนะครับ มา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  สคริปต์แดง แปลงร่างสอง เฮ้ย ถ้ากระเด็นอีกรอบนี้ขอรีก่อนนะนะครับมาครับก่อนการันตีสามร้อย ไม่มีแปลงร่างเอ้ยไม่มีป่าไม่มีอะไร แต่สะท้อนได้ อืมขอสักตัวหนึ่งก่อนตอนเนี้ยอย่าหลุดเลยนะครับผมขอร้องละ นะครับ เสมอเหรอ ตัวข้างตู้แน่ๆเลย ตัวที่ประมาณแปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และตัวต่อไป โอ้โห หลุด หลุดยับเลยอ่ะ อ่ะ นะครับ ก็มาดูนะครับ ขอร้องละ ขอทองจินอูสัก หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้ ไป เหมือนไอดีที่แล้วเลย เดนเน่มาตอนการันตีสามร้อยเนี่ยนะครับ อ่ะ ไปครับผม กระพริบตาอย่างนี้ ไอดียังไม่สุ่มไปครับ สุ่มไอดีทางบ้านก่อน อิสดาออกดีกว่าไอดีที่แล้วอีกนะนะครับไอดีเนี้ย แต่หลุดยับเลยอ่ะ เนี่ยผมไม่กล้าเปิดการันตีที่สองให้เลยเนี่ย เอาไป เอาเอาการันตีที่สองไปเปิดเอาเองได้ไหมเผื่อดวงดีกว่าผมนะครับ ถ้ามันเหมือนมันสลับกันน่ะไอดีเมื่อกี้อ่ะคือ แทบจะไม่เห็นเอสดานะครับแต่พอมันออกมาทีคือมันมันออกมาครบอ่ะ ไปครับ เหลือจังครับไอดีใคร ใจเย็นๆเด้อกระพริบตาแปลงร่างสาม ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะในบับเบิ้ล เกมที่เรารักขอร้องล่ะ ขอมาสักตัวหนึ่งดิ ไอ โอเคชนะอยู่ อุ้ยสองตัว ตัวแรกปะ โอ้โห หลุดอีกแล้ว แล้วก็ประมาณตัวที่สี่หรือห้าวะ ตัวนี้แหละ โอ้โห เฮ้ยถามจริง ผมบอกเลยนะว่า ไอ ดี เนี่ยเอสดาน่ะออกเยอะมากนะครับ แต่หลุดกระจายเลยครับผม
ยังมีหวังอยู่ของดีแต่ตอนนี้ไม่มาใช่ คือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากที่แบบมันออกดีๆอ่ะแล้วมันไปแบบว่าออกตัวหน้าตู้อ่ะ โอ้บอกเลยไอดีเนี่ยอันติอาจจะหกนะครับผม โอ้ไม่มีลุงด้วย มาครับ ขอร้องละขอร้องละ เอาฉันไม่กล้าเปิดเลย อ๋อมาขอรีหน่อยขอรีหน่อยสักครั้งหนึ่งแล้วกันสักตัวหนึ่งมาก่อนการันตีเร็ว ทิ้งทิ้งเอ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกินข้าวกินปลาแล้วเค็มแบบเอ้ยคุณไปดูต้น stream ดิไอดีแรกอ่ะ อือหือ โอ้โห เอสดาออกเยอะแต่ ไม่มีหน้าตู้เลยอ่ะ เก็บรอเลยแล้วรอบหน้าอืม ขอลุงเถอะนะ ลุงไหม โอ้โห ขอโทษจริงๆเลยครับผมมา อีกสามครั้งสุดท้ายนะครับก่อนการันตี เอาสไม่กล้าเปิดต่อเลย เออ ผมว่าดวงไปกับตู้เมื่อไอ้กับไอดีเมื่อกี้หมดละนะครับ ไปครับ สคริปต์แดง เฮ้ย การันตี การันตี อ่ะ มาละมาละมาละ ดูดูมือผมสั่นดิ ดูมือผมสั่นดิ ดูมือผมสั่นดิ ขอส่งจินอูมาก่อนนะครับผมตอนนี้ ขอสองตัวได้ไหมเหมือนไอดีเมื่อกี้ขอสองตัวติดกันได้ไหม ตัวที่ประมาณห้านะครับผม เผื่อมีลุงซ่อนติดมาเหมือนไอดีที่แล้วไม่มีครับ ตัวที่สี่ และตัวที่ห้าครับ โอ้โห ก็โอเคก็ถือว่ามานะครับผม อ่ะนะครับ เป็นทางฝั่งของ น้อง ชื่ออะไรนะ ชาเฮอินนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมอ่ะมานะครับผมถ้าเกิดว่าอีกสามสิบเพชรตรงนี้นะครับ มันออกอีกอ่ะได้ครบเลยนะ ไปครับ สคริปต์แดงครับ ไม่มีป่าไม่มีอะไรเลยว่ะ โอ้โหอ่ะก็ถือว่า ถ้าเกิดจะไปเปิดต่อก็แน่นอนครับได้ครบนะครับอันนี้คือจะให้ผมเลือกให้หรือว่าจะเลือกเองครับสำหรับคุณไว้นะครับผมสวัสดียี่สิบหกคนด้วยนะครับผมมานะครับการันตีที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าทางฝั่งของ อ่าตัวนี้นะครับพูอ่าพูล่าเบนะครับผมถ้าเกิดว่าออกแล้วผมก็จะพอให้นะครับผมไปครับขอให้โชคดี มนุษย์ตีงูได้แล้วใส่ตัว collab ใหม่สามตัวเลยอ๋อลองดูครับผม มาครับไปกันต่อยาวๆครับผม ไม่เป็นไรครับหาใหม่ได้ easy อ่าจัดไปครับเจ้าของ ไอ ดี พูดอย่างนี้ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผม ผม ผมรู้สึกว่าการันตีที่สองมันจะยังไงยังไงอะเพราะเมื่อกี้ยังแบบ ยังเกือบตุยแต่มันกลับมาได้อะ เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ส่งช่องของผมขึ้นสู่ หนึ่งพัน ซับนะครับผม ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันเข้าลูปเดิมอีกแล้วเนี่ย วันนี้คนเพียบเปิดกาชามันก็อย่างนั้นแหละครับผม <laughs> คิวเปิดยาวไหมคิวต่อไปเป็นของคุณพงษ์ครับแล้วก็ว่างเลยถ้าจะเปิดก็ส่งมาในแชทส่วนตัวเลยครับผม นะมาครับ ตู้นี้น่าเปิดไหมครับเอ่อ สำหรับใครที่เล่น พี วี พี ไม่ไหวอะผมแนะนำให้เปิดนะนะครับ แต่เอาเอาได้แบบสักหนึ่งการันตีก็พอเนาะนะครับไม่ต้องไปทุ่มทุ่มเยอะขนาดนั้นแต่อันนี้เขาให้ผมเปิดเอาให้ครบนะครับ เพราะว่าตัวเล่น พี วี พี เขาอะผมกลัวในระดับสูงขึ้นไปแล้วมันจะเล่นยากเนาะนะครับ อุ้ยไม่ใช่ละผมดีก่อน อ่ะนะครับผมตัวนี้นะครับ ไปครับ อย่าเงียบอย่าเงียบ อย่าเงียบครับอย่าเงียบขอร้อง ถือว่าเป็นการหาเหรียญแรก <laughs> ใจเย็นเด้อ ขอก่อนละกันขอก่อนละกัน เฮ้ย วนลูปเหมือนไอดีที่แล้วเลย มามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย คลิปแดงครับ แปลงร่างสอง โอเค ขอ ผู้ล่าผู้กล้าผู้ล่าเบล เบเบมาตัวเดียวคือจบเลย ไอดีนี้ ส่งงานเลยครับโอ้โหดึงลงสีเหลือง โอเคยังชนะอยู่ ตัวที่สามครับ จบครับ พอ ไม่เปิดเพิ่ม จบครับจบแค่นี้แหละ พอแค่นี้ครับ ครบละ อ่ะนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เปิดไปประมาณแปดร้อยสิบเพชรนะครับผมอ่า โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่สองนะครับผมก็เกือบหลับนะครับแต่ก็กลับมาได้นะครับก็ถือว่าดวงก็ยังดีอยู่นะครับสำหรับการเปิดกาชาของผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าไม่ออกนี่ผมนี่เฟลเลยนะครับผมก็ยังดีนะครับที่มันออกมาแล้วก็ได้ครบทุกตัวนะครับภาพรวมก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคนะครับต่อให้เขาออกทีหลังนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับอ่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ